ตำรวจจังหวัดชุมพรครับสามารถจับกุมคนขับรถลักลอบลำเลียงชาวโรฮิงญา 26 คนนะครับระหว่างเดินทางปรากฏว่ามีชาวโรฮิงญาขาดอากาศหายใจเสียชีวิตถึง 3 คนนะครับจากการตรวจสอบครับพบว่าเป็นขบวนการใหญ่ครับเส้นทางจากชายแดนภาคเหนือเข้าไทยนะครับเพื่อผ่านไทยไปยังประเทศมาเลเซียครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบันทึกภาพรถ2คันครับคันแรกเนี่ยเป็นกระบะสีเทาขับนำหน้าแล้วก็มีรถกระบะสีบรอนซ์อีกคันหนึ่งครับตามหลังมาทั้งสองคันนี้นะครับขับผ่านชุมชนห่างจากจุดที่พบศพชาวโรฮิงญาถูกนำมาทิ้งไว้เมื่อวานนี้ประมาณ500 เมตรครับหลังตำรวจภูธรหลังสวน แกะรอยรถทั้งสองคันนะครับก็สามารถจับตัวนายพิทักษ์ธารานกลางและนายเสกสรรกระเสาได้ที่จังหวัดเพชรบุรีครับจากการสอบปากคำคนขับรถทั้งสองนะครับยอมรับว่าลำเลียงชาวโรฮิงญามาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับเพื่อจะไปยังอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแต่ขณะวิ่งผ่านอำเภอหลังสวนครับมีชาวโรฮิงญาเสียชีวิต2คนจากการขาดอากาศหายใจนะครับแล้วก็มีชาวโรฮิงญาอาการโคม่าก็เลยทิ้งไว้บริเวณใกล้กับวัดเสกทารามตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ นอกจากนี้ยังพบชาวโรฮิงญาในพื้นที่ตำบลวังตะกออีก2จุดนะครับก็คือบริเวณหนองปลา6คนป่าหลังโรงแรมจันทร์สว่างอีก6คนครับรวมชาวโรฮิงญาที่ได้รับการช่วยเหลือทั้งหมด26คนครับ จากข้อมูลครับชาวโรฮิงญาที่ได้รับการช่วยเหลือบอกเล่าผ่านล่ามนะครับ บอกว่าขบวนการค้ามนุษย์นำพาแรงงานทั้งหมดมาจากรัฐยะไข่ครับแล้วก็จะเดินทางไปยังย่างกุ้งและเมือง ละเมงนะครับแล้วก็เดินไปอาศัยอยู่ที่โกดังแห่งหนึ่งในเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาครับจากนั้นจะมีทหารจากกองกำลังพิทักษ์ชายแดนของชนกลุ่มน้อยนะครับซึ่งขึ้นตรงกับทหารเมียนมานำรถไปส่งใกล้ๆกับชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับโดยการเดินทางจากจุดเริ่มต้นมายังปลายทางที่ชายแดนแม่สอดใช้เวลานานเกือบ1เดือนนะครับแล้วก็ยังมีแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมาย รอลักลอบข้ามฝั่งมายังไทยอีกกว่า300คนครับ
อืม
แต่ทุกวันนี้ที่รัฐยะไข่ก็มีการสู้รบแล้วก็มีการยิงกันปะทะกับเจ้าหน้าที่ทหารพม่ากับทหารของ AA รัฐยะไข่ครับ
อืม ค่ะ
เลยไปพวกนี้ก็อยู่ลำบาก เลยไปมันก็ ติดต่อกับญาติพี่น้องทางมาเลเซียเพื่อที่จะสมัครใจไปทำงานที่มาเลเซียครับ
ค่ะ
เลยไปให้ญาติพี่น้องเนี่ยติดต่อในหน้า โดยญาติพี่น้องเนี่ยที่มาเลเซียครับติดต่อในหน้าให้แล้วก็ออกมาก็คือครับออกจากญาติไทยประมาณ เดือนสิงหา กลางเดือนสิงหาครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็นั่งเรือจากรัฐยะไข่ประมาณ3 วันแล้วก็มาขึ้นที่เมืองย่างกุ้ง จากเมืองย่างกุ้งเนี่ยครับ มีรถกระบะ2 คันไปรับแล้วก็มาอยู่ที่เมืองมะละแมง จากเมืองมะละแมงเนี่ยครับมีกองกำลัง PGF ของพม่าเป็นทหารชายแดนพม่าเนี่ยครับ ไปรับตัวมาพามาไว้ที่กูดังแห่งหนึ่งในเมืองเมียวดีครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มาอยู่ในเมืองเมียวดีเนี่ยประมาณ1 เดือนแล้วก็ จากในหน้าเนี่ยน่าจะเป็นคุณโทรบอกเขาสังเกตว่านะครับน่าจะเป็นคุณโทรบอกว่าคือลูกของคนนี้พ่อชื่อนี้ลูกคนนี้เขาจ่ายตังค์ให้เรียบร้อยแล้ว
อืมค่ะ
เลยไปเขาก็คนที่จ่ายตังค์เขาก็คัดแยกออกทีนี้พอรวบรวมได้ประมาณ26
ค่ะ
คน
ค่ะ
เขาก็เริ่มทยอยพามาเขา นั่งรถจากไอ้กูดังตรงนี้ครับประมาณ3 ชั่วโมงแล้วก็มาถึงริมแม่น้ำแห่งหนึ่งน่าจะเขาสังเกตว่าเป็นแม่น้ำ แม่สอดไอ้แม่น้ำตรง ระหว่างเมียวดีกับแม่สอดนะครับ
ชาวโรฮิงญาทั้งหมดครับจะต้องจ่ายเงินคนละ10 ล้านจัตนะครับแบ่งจ่ายเป็น2ส่วนครับ5 ล้านจัตแรกจ่ายเมื่อส่งชาวโรฮิงญามาถึงชายแดนไทยครับและ เมื่อมาถึงชายแดนมาเลเซียนะครับญาติจะจ่ายให้อีก5 ล้านจัตครับเป็นเงินไทยประมาณ 150,000 บาท ส่วนอาการของชาวโรฮิงญานะครับยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล7 คนในจำนวนนี้อาการโคม่า1 คนครับอีก6 คนอาการดีขึ้นแล้วก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ แต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์และมีชาวโรฮิงญาเสียชีวิตเพิ่มอีก1 คนครับตอนนี้รวมมีผู้เสียชีวิต3 คนครับ